สวัสดีค่ะทุกคน marisaกับลูกสี่ขา in Norway นะคะ นี่ก็คือเป็น EP แรกนะคะ กับการที่ Marisa ทำอาหารไทย norsk นะคะ EP นี้นะคะ Marisa จะทำอาหารแกงเนื้อกวางนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะ
มีเนื้อกวางนะคะ กระเทียม เบคอน เห็ด หอมหัวใหญ่ หัวของรากผักชีฝรั่ง แครอท แล้วก็ผลของจูนิเปอร์นะคะ วิปปิ้งครีม ครีมเปรี้ยว แล้วก็แป้งมา2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำสต๊อกนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเจียวเบคอนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เนยลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เบคอนลงไปเจียวนะคะ พอเบคอนสุกแล้วนะคะ เราก็พักไว้ใส่หม้อเลยนะคะ
เราก็จะผัดเนื้อกวางต่อนะคะ ตอนผัดเนื้อกวาง Marisa จะใส่รสดีเข้าไปด้วยนะคะ
แล้วก็พักไว้นะคะ ใส่หม้อไปนะคะ แล้วก็ผัดต่อนะคะ ผัดจนหมดนะคะ มาส่องนะคะ มีแบบมีแอบส่องด้วยนะคะ
ต่อไปเราก็จะผัดผักที่เราเตรียมไว้นะคะ
พอผัดสักพักแล้วนะคะ เราก็เติมลงไปในหม้อเลยนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ตอนนี้เราจะผัดเห็ดแชมปิญองนะคะ เราใส่กระเทียมเข้าไปนะคะ คือสูตรง่ายๆ คือเราผัดทุกอย่างก่อนที่เราจะเอาไปต้มในหม้อนะคะ พอกระเทียมหอมแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ เห็ดแชมปิญองลงไปเลยนะคะ พอเราผัดเห็ดสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ไปในหม้อเลยนะคะ ใส่ทุกอย่างรวมไปเลยนะคะ เติมน้ำสต๊อกเข้าไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ครีมเปรี้ยวลงไปนะคะ ประมาณสัก2ช้อนนะคะ แล้วก็วิปปิ้งครีมนะคะ 6ช้อนนะคะ
แล้วก็ต้มต่อประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วก็เราก็จะเติมแป้งมันผสมน้ำลงไป 2 ช้อนนะคะ
พอเราใส่แป้งมันลงไปแล้วนะคะ น้ำมันก็จะเป็นเหนียวๆแบบนี้นะคะ แป้งมันปะใส่ลงไปประมาณ2ช้อนนะคะ มาสาชิมดูแล้วอร่อยมากค่ะทุกคน รสชาติพอดีเลยค่ะ นี่นะคะ แกงเนื้อกวางของ Marisa ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ มาถึงขั้นตอนการชิมแล้วนะคะ นี่นะคะ แกงเนื้อกวางของ Marisa นะคะ หอมน่าทานมากเลย ทานกับข้าวสวยหรือว่ามันบดได้นะคะ แต่ Marisa เป็นคนชอบทานข้าว แล้วก็นั่นนะคะ แกงเนื้อกวางเนี่ยนะคะ เป็นอาหารที่แบบว่าคนนอร์เวย์ก็ชอบทานทำทานในช่วงหน้าหนาวมากเลยนะคะ เพราะว่า เนื้อกวางก็เป็นสัตว์ป่าที่แบบว่า มีแบบว่าทั่วไปในประเทศนอร์เวย์นะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีแบบว่าจะไขมันเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าเพราะว่า หน้าหนาวเขาต้องการแบบว่าร่างกายต้องการแบบว่าไขมันเพื่อแบบว่าทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ อร่อยมาก ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ถ้าที่เมืองไทยนะคะ อยากทำแบบนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถใช้เนื้อวัว ก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีเนื้อกวางเราก็สามารถใช้เนื้อวัวได้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน คือแกงเนื้อกวางเนี่ย ถึงภาษาจะเนื้อกวางนี่จะรู้มันจะมีแบบว่ากลิ่นของ กลิ่นมันจะคล้ายๆเนื้อวัว แต่ว่า มันจะไม่กลิ่นมันจะไม่แรงเหมือนเนื้อวัวนะคะ แล้วก็เนื้อของเนื้อกวางเนี่ยจะนุ่มกว่าเนื้อวัวนะคะ ไม่เหนียว อร่อยมาก อร่อยมาก ทุกคนลองทำทานดูนะคะ ถ้าเผื่อไม่มีเนื้อกวางก็สามารถใช้เนื้อได้นะคะ เนื้อวัวได้นะคะ ลองทำดูนะคะ อร่อยมาก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่สาด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้ามาดูกันนะคะ ว่าแม่สาทำอะไรให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเป็นอาหารไทยหรือว่า เป็นอาหารนอชนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย